ตอนนี้มีการจับมือกันระหว่างสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือว่าสพช.แล้วก็ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพจับมือกันแล้ววางระบบเลยค่ะใครที่ติดเชื้อโควิด นะคะและต้องการอยากจะกลับภูมิลำเนาบ้านคุณอยู่ไหนอย่างดิฉันขอนแก่นสารคามเนี้ยอีสานหรือว่าเหนือหรือใต้อยากจะกลับบ้านแต่ต้องมีเงื่อนไขนะคะว่าคนที่จะกลับบ้านได้ที่ติดเชื้อโควิดนี่ไม่ใช่อาการหนักแบบสีแดงเข้มเลยนะ คุณจะต้องเป็นคนที่สามารถที่จะเหมือนกับอาการเนี่ยจะต้องอยู่ที่อาการคงที่สามารถเดินทางได้และจังหวัดที่คุณจะไปเนี่ยเขาต้องยินยอมในการรับตัวคุณกลับด้วยเป็นไปตามมติของคณะกรรมการโรคติดต่อระดับจังหวัดฉะนั้นโอเคหนึ่งคือเมื่อคุณรู้ว่าคุณติดโควิดสองคุณมีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดอยากจะกลับนะคะ โทรศัพท์มาเลยนะคะหนึ่งสามสามศูนย์กดหนึ่งห้า คุยกับเขาว่าเราจะกลับได้ไหมหนึ่งก็คือเขาก็จะติดต่อประสานกับจังหวัดปลายทางว่าอ่ะทางฝั่งนั้นเขายินยอมไหมที่จะให้ไปแล้วเขาก็จะตรวจเช็คอาการของคุณว่าอาการของคุณอยู่ในขั้นไหนก็จะมีรถเนี่ยรับส่งให้นะคะมันก็จะสะดวกในส่วนของตัวคุณเองด้วยแล้วก็ไม่ให้มีการแพร่เชื้อด้วยนะคะ